สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะผมต่ออยู่ผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมาเปิดศึกนะผมกับช่องนะ MONOACK กับ CFILMV2 นะผมอาฮ่าดูซิว่าใครจะเก่งกว่ากันนะผมมาผมก็ได้ไปเจอนะผม สองคนนี้จากมิติต่างๆนะผมว่ามีออมิติเหมือนกันก็เลยมาซัดกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าใครจะดวงดีนะครับ <laughs> มันเน้นดวงกันนะการสุ่มออมิทิกเนี่ย นะผมฝีมือไม่สน ใส่นัวได้หมด <laughs> ก็ไปดูนะผมไปดูกันเลยนะครับ ว่าใครเนี่ยจะเป็นชายชาตรีตัวจริงไปดูคลิปกันเลย
จะเปิดศึกกับช่องอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีช่องเล็กคือ อะไร
อ๋อ
ช่องเล็กคือ
อ๋อโอเคครับโอเค
ช่องเล็กคือครับผม
แล้วแสดงนี่ช่องอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
โหลด
คือผมกำลังแบบพีเลนหน่อยนะครับโอเคผมมาจากช่องโมโนแอนนะฮะแล้วคุณคือใคร
คุณคือใครอ่ะ
เราคือขุนแผนแห่งกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซีฟีสัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นายเป็นใครกันเนี่ยคุณแผนอะไร ไม่สนใจอะ
โอ้แผนขนาดนี้แสดงว่ามีแฟนเยอะแน่เลย
เอา
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลางเหรอ
เดี๋ยว
ผิดเอาดิมาดิ
มาดิ
นี่จะเป็นสภาพ ไอ้นายเพื่อนเรา ลุมเราเผ่าพันธุ์เดียวกัน
เอา
เราเผ่าพันธุ์เดียวกัน
เอามาเดียวกันรู้มันเอา
ตีเหรอห้าวเหรอห้าวเหรออุ้ย
ยิง โอ้
ไม่เป็นไรเลยเว้ยไม่เป็นไรเลยนี่ตีนี่ต่อยเลยต่อยจักรแลต่อย
เดี๋ยว
ทำไมตั้งแต่อัพชักวะ
ทำไมคนนู้นเขา
เอ๊ะเรา เดี๋ยวอันนี้ลุมผมนะครับเนี่ย
เอ้ยไม่รู้ดิไม่รู้มาเฮ้ยมีคนเร็วเหรอ
อัพชักอย่างเดียวก็เอาวะ อ้าวยิงว่าวเฮ้ยยิงว่าว
อะไรโดนไปดิโอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
ไอ้อุ้ยแรงแรง
โอ้ย
โอ้
แรงอุ้ยแรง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  ไป
หนี
ฉันไม่แพ้นายหรอกเฮ้ย
หนี เอ้า
เอ้าเอ้ย accept เลยขี่คอใครขี่คอไม่รู้ accept เลย โอ้ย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 เฮ้ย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 ขี่คอละขี่คอเอ็กซ์เลยแอดขี่คอเอ็กซ์เลสนับไหม
โอ้ ย
เรา
โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไป
ไปมาลุยไอ้หนู ตีเลยไม่สนแล้วไม่สนแล้วดิไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
โอ้
ไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สน
ตัวนี้เอาได้ไหม
เอาเดี๋ยว skill ธรรมดาให้เดี๋ยว skill ธรรมดาให้
skill ธรรมดาให้โอ้โหแป๊บเดียวเลือดจะหมดตัวแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
เลิกไปยุ่งกับฉันเจ้าฮิวมังกรซอ
โอ้โห
โอ้ย พี่บาสก็โกงเกินโอ้ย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 
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
เอ้ยเก็บกำลังใจเลยตี
ตี นี่ตี
จะตาม ไม่จะตาม
ตี
เราเล่นหลบมุมเขาเล่นหลบมุม
หลบมุมอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยลุมมัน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 
หลบมุมอะไรตีตี เฮ้ย อย่าลุม
อย่าให้มันชนะอย่าให้มันชนะให้มันตายก่อนให้มันตายก่อนเดี๋ยวเราค่อยฆ่ากัน
โอ้ โห โคตรเกลียดเลยนี่โดนไปเลยโดนไปเลยลุมมันไหน
โอ้โห เรียบร้อย
โอ้ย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 เกลียนเหรอเฮ้ยเกลียนเหรอ
เอามาดิ
ผมได้แต่
นี่ไง เอ้ย
วิ่ง
เดี๋ยวผมก็ได้
วิ่ง
ตะวันไฟเยอร์นะครับ
แตก
มาวิ่งเข้าหาเลยฉีกเลย
โอ้ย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 แข็งแข็งอย่าแข็ง
ไปครับ
มาเลย
มาเลย
ขออนุญาตกดก่อนครับ
จะตีนะ
โอ้โหตัวนี้
นี่ตีเลยเอ้าตัวเดียวกัน
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไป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 
สวัสดีครับท่านสมาชิกชม
เอ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เงินเงินเงิ
เฮ้ยอัปเกรดเหรอเฮ้ยอัปเกรด
น ไอ้รถ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วทำไม
เงิ นเงิน
มองไว้แล้วทำไมตัวผมมันมาตีตัวผมอย่างเดียวอะ <laughs> มันไม่ได้ไปตี
ไม่นั่นไม่ใช่ตัวของนายนั่นมัน
อ้าว
พวก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอามอง
ผมเองครับพวกผมเอง
โอ๊ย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 แรงนะแรงนะ
ไปครับ เน้นสแปมเน้นสแปม
แรงนะแรงนะ
ไปพวกเราลุยพวกเราลุย
เอ้ยพวกนี้มันเรียกพวกว่ะเอานี่ไปกิน
โอ้ โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยทำไมรู้ตัวจริงอ๋อสี
ไป
เฮ้ยเกิน
พวกเราลุยอุ้ย
ตัวจริงอยู่ไหนวะน่ะ
เอ้ยไม่มีแต่ไอ้พวกก๊อปปี้มีแต่ไอ้ก๊อปปี้ดีนะยังไม่ใช่แอคโคอ่ะไม่งั้นกู
อืม
ไปพวกเราลุย
อืม
ไปพวกเราลุย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ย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 
ลุมมันลุมมัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
โอ้แล้วสภา
ลุม
พลูกเฮ้ยลูกน้องผมอยู่ไหนอะตัวโคนผมอะไม่มีตัวโคนผม
อันนี้โอเค
ถ้าหมอสุด
ตาย นี่ตัวนี้แหละ
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
หมาแกงหมาแกงหมา
เอ้ย เอ้ยเอ้ยขี่หัว
เอ้ย
เอ้ยตายเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยขี่หัวขี่หัว เอาดิ
โอ้โห
เอ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอ้ยเอ้ย double kill เอ้ยนี่เฮ้ยเกียนเฮ้ย
มาดิมาดิอ้าวพ่นไม่โดนนี่หว่าว่าว
เฮ้ย เฮ้ย
ลบลบ
เออตี
เฮ้ยไอตัวต้นแบบสตริงไฟเลิกพ่นอ้วกดิมันนี่มา
โอ้
ตัวต้นแบบสปริงไฟ
ย
นี่ร้องไปเลยร้องคำรามร้องคำราม
เฮ้ยหมา
ตัวต้นแบบ
ข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จะตายไม่
โดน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 
ลุม
ไม่
ไปไหนไปไหน
ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยหู
ตัดก่อนเลยเฮ้ยแคนนบอลอ้าวสวยกว่าสวยกว่าสวยกว่า
โอ้โหสวย
โดนไปดีโดนไปดีก็โดนไปดีโดนไปดี เฮ้ยเอาใคร
ไม่เราตายแล้ว
เอาโม
ตายแล้วเหรอเอา
ตายแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยโหแล้ว
มาไวไว
เฮ้ยเอาหายเอ้าโดน damage โดน damage ทิปไง damage ทิป
เดี๋ยว ผมอาร์มคือบั๊กจัด
เดี๋ยวเวลาฮีโร่ออกลูกเอ้ยใหม่กูไปบาลายดีกว่า
เดี๋ยวเวลาฮีเดี๋ยวเวลาไว้ร้ายดิเฮ้ยลืมตัวปะเนี่ย
โอ้โห ตกใจพอเลยตรงเนี้ยพอเลย
เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ชิบหายแล้วเป็นตัวโอ้ยเป็นตัวที่ไม่น่าเป็นด้วย
เฮ้ย
เป็นนาโนเมตรเฮ้ยฉันไม่สนหรอกฉันจัดหมดแล้วเฮ้ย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 จะรอดตั้งแต่เป็นยังมนุษย์เอาอีกแล้วอันนี้มันรอบแรกวะ
เปิดก่อนเลย
สวัสดีครับ
เนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย นี่มันเดจาวูนี่มันเดจาวู มันเดจาวู
ไปพี่ไป
ไม่สนแล้วไม่สนแล้วใครโดน
ไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ปล่อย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 
ผมมาอยู่แล้ว
อย่าอู้สัวอู้สัว
โอ้ยทำไมอับชักแรงจังอะ
เฮ้ยอับชักโหดจังวะ
เอาชาเดนต่อยเอาชาเดนต่อย
เฮ้ย
ไปละไปละวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
นี่สวย
อ้าวแตก
โอ้โห
โดนพืชพันธุ์เอาแล้วมาถึงตาผมแล้วสินะ
เพื่อน
ที่ไม่ต่างอะไร
เพื่อนนายตายแล้วอ่ะเลยก็ตามเพื่อนไปแล้วกันนะ
จะเอ้ย ไม่ตายหรอกเอ้ยไม่ตายหรอกฉันคือเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนสูงสุด อ๋อพวกนายน่ะมันก็แค่ อุ๋ย
ไปว่า
ไอ้เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอา นี่แหละล็อกวิน แล้วลอยไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ แล้วมันล็อกด้วยอ้าวไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างบนจ้ามาแล้วตูม
โอ้ฮะ
นี่ นี่
เดี๋ยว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 
เป็นไงไอ้หนู
โอ้โห
รอบนี้พี่ต้องชนะ
ปลาฮีโร่
เฮ้ยนายไม่ใช่ฮีโร่หรอกฉันต่างหากฮีโร่เอาเหรอของแท้ไง
สวย เพื่อน
นี่ไงของแท้ไง
เฮ้ยสตีไฟโดน reverse นี่หว่าชิเป่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง่
ของแท้ไง นี โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเฮ้ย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 
โอ้ยผมเจ็บผมเจ็บฮะ ผมโดนอะไรเรียบร้อยผมดี
เฮ้ย โด นฟันไงโดนควันโดนควัน
มาดิ เฮ้ยแอคโคอย่ามาต่อยเลยแอคโคแอคโคตามสตีไฟไปไม่ใช่ตามฉันเฮ้ยแอคโคแอคโค
เออเออ เออเออเออโดน ควันพิษเลย
ไอ้ ไอ้คน
ฉันจะครับ
ฉันต่างหากแล้วไม่ใช่พวกนายหรอกนี่แปลงร่างเอานี่
ฉันต้องหัก งั้นฉันเปิดโอ้โหจะลอง
ลูกรัก
เอาเฮ้ยฝาแฝด
อีกแล้ว
ลูกรักของเบน
เฮ้ย เผ่าพันธุ์เดียวกัน
ลูกรักของเบน
เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมเฮ้ย skill สองฝั่งแรงเกินแรงเกิน
โอ้ยออกไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาพิษแดกไปอยู่นู่นแล้ว
พี่แบกเอาโอเค
เฮ้ยเกรียนเหรอเกรียนเหรอ
ฉัน teleport ได้เนาะ
เออฉันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันไม่ตีกันก่อนก็ต้องตีนายก่อน
ใช่แล้วพี่แบก
เอาเฮ้ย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 ช่วยกูด้วยกูโดนเกี้ย
เฮ้ย โดนไปเลยพืช
นายมันตัวบัคออมนิเวิร์สนายตายซะ
เออ เผาพ่นเลยพ่นเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเบลไปด้วย
อุ้ย warp หนีด้วย warp หนีจังหวะดีแต่พี่รออยู่พี่รออยู่น้อง
หักเหลี่ยม เฮ้ย
มา
ต้องโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดไม่ได้โดดไม่ได้
นี่โดนพืชโดนพืช โดนพืชนี่ตูม ระเบิดแล้วทีนี้ก็ได้เวลาฆ่ากันเองเฮ้ยอะไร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 
พี่แบก มาฉันนายแล้วแหละทีเนี้ย
มาเลยไอ้นาย นายตาเขียวแต่ฉันตาดำฮ่อนี่ไง
เอ้า
เย่อ้าวเย่ก็บ้าแล้วตายเลย
เหมือนกันเหมือนกันเนาะ
จัดเลยปะล่ะไม่สนแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ให้โอกาสเดินก่อนให้โอกาสเดินก่อน
โอ้โหโอ้โหยังไม่ทันได้เดินเลย
โอเค รู้เรื่อง
ขอไว้แล้วขอพรไว้แล้วบนไว้แล้วเอาเปิดเลยมาดิ
ได้งั้นผมเปิดก่อน
มาดิหนุ่มมาดิหนุ่มเอา
โอ้โหสปิกเกอร์
ฟอร์มไฟเออ
เอ้ยอะไรล่ะมาดิก็มาดิสปริงตรงส
ร์
โอ้ยน้ำแข็งไปสู้กับไฟครับน้ำแข็งไปสู้กับไฟ
ปริงเตอร์เหรอ เอ้ยอะไรไม่สู้ไฟเราจะสู้กับนายนั่นแหละเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่เป็นพืช
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดใส่ตัวเองด้วย
เอามาดีนี่ครับเอามาดีนี่ครับเอา
อ๋อ
อะไรอะไร
มาดีนี่
skill Z คือปล่อยระเบิดเนาะโอเค
ตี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  ตีตี
บึ้มโอ้โหไม่โดน
ทำแมลงทอดครับแมลงทอดขายครับขาย
เกิดแล้วผมครับเพื่อน
เอ้ยแมลงเอ้ย
หมูฮะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแล้ววะ
โอ้ ย
นี่พ่นไปเลยพ่นน้ำแข็งน้ำแข็งโอ้โห สู้ยาก
โอ้โหมืดมืดมืดโอ้โห
อย่ามืด
ในนี้มืดจังเลยฮะ ในนี้มืดจังเลยฮะ
เราออกมุมกันครับเราออกมุมกันเดี๋ยวมาไงนี่
เอ้ยอะไรเอ้ยโอ้โหแล้วโดนโอ้โหตะวันฟ้า
บึ้ม
หน้าคุณ
นี่แหละ
รอบหน้า
จะกลับมาในฐานะ 2v2 หรือ free for all
Free for all มารอบต่อไปนี่ต้องมีบุคคลใหม่ให้ได้ทำเงาไว้
รอบต่อไปก็คือ ultimate ได้เลยครับผมชิว
ฮะอัลติเมทเจ็ตเลย
ซัดกันเลยนัวๆ ultimate
อ่าโอเคครับก่อนพวกคุณจะไปเนี่ยผมมีของขวัญแบบสุดพิเศษครับ
เฮ้ยอะไรเฮ้
ๆแต่ผม ว่าผมก็มีนะ
ยผมก็มีนะผมก็มีนะผมก็มีนะ
ผมว่าผมก็มีนะ ผมว่าผมก็
ผมก็มีนะเอ้ย เอ้ย
โอเคนะผมหลังจากที่คลิป เสร็จสิ้นแล้วผมก็ได้รู้สึกว่านะครับผม ดวงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ดวงผมมันค่อนข้างจะแบบว่าบูดนะครับผมตั้งแต่ได้เอสคารอนมา ก็นะผม รู้สึกว่าดวงจะหมดตูดมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีกิจกรรมต่อไปครั้งต่อไปเดี๋ยวผมไม่พลาดแน่นะฮะรอบนี้ก็พลาดไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันนะครับผมก็ฝากติดตามช่องนะผม MONOACK นะครับผม แล้วก็ช่องนะผม CFILMV2 นะผม ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ เราก็ได้ครอบครัวเบ็นเท็นขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะมีอาจจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนระเบิด <laughs> ก็ไว้เจอกันนะครับผมคลิปต่อไปคลิปนี้มีแค่นี้ละจ้าไปละจ้า